ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
สนใจแต่เรื่องชาวบ้านไม่เคยสนใจตัว
มันต้องสวยเบอร์ไหนนะ
อาจารย์ขาผัวไม่ให้เงินใช้ต้องทำยังไงดีคะ
มึงก็ไปทำงานสิผัวไม่ให้เงินมึงใช้มึงก็ออกไปทำงานเอง มันจะยากอะไรล่ะ โอ้ยแค่นี้คิดไม่ได้ก็สมควรที่จะเกาะผัวแดกต่อไปตลอดชีวิตนะ แล้วก็ไม่ต้องบ่นนะถ้ามึงทำไม่ได้เองมึงต้องยอมรับสภาพสิก็ในเมื่อมึงไม่ทำงานมึงเกาะเขากินอ่ะมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงอ่ะ ถ้ามึงไม่อยากมึงยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ มึงไม่ต้องมานั่งบ่นมึงไปทำงาน
ถ้าคุยกับ
หนูไม่เชื่ออาจารย์หรอกค่ะ
แล้วมึงจะมาฟังกูทำไมล่ะ กูเห็นมึงด่ากูเนี่ยพูดพร่ำเพรื่อแต่กูเห็นมึงตั้งใจฟังกูเหลือเกิน ไปกี่วิดีโอกี่วิดีโอก็เจอกูกูก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะกูมันดังตอนเนี้ยมึงต้องทำใจเปิดไปช่องไหนก็เจอกู
ว้าว
เปิดไปรายการไหนก็หนีกูไม่พ้นเพราะกูดังมากช่วงเนี้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆขอโทษในความดังเพราะหนีกูไม่พ้นจริงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะขอโทษมาในโอกาสนี้ด้วย ที่มึงเปิดไปไปไหนก็หนีกูไม่พ้นเลย
อาจารย์ขางวดนี้หวยออกอะไรรออยู่ค่ะ
กูกระโถนตีปากว่ากูเคยให้หวยเหรอฮะ มึงมาขออะไรกันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนอย่ามาขอหวยกันนะกูจะตีปากให้ มันเป็นโรคอะไรกันนักหนา แล้วกูเห็นเริ่มมีคนเอากูไปด่าแล้วนะ ว่ากูเนี่ยเปลี่ยนไปใหม่แล้ว เปลี่ยนไปทำอะไรเปลี่ยนไปให้หวย อันนี้หนักมากเลยกูไปให้หวยตอนไหนเนี่ย กูพูดเลขแล้วมันเอาไปตีเลขกันเองมันเกี่ยวอะไรกูกูพูดของกูไปตามเหตุตามปัจจัยมันก็เอาไปใส่เลขใส่หวย เกี่ยวอะไรกับกู เอากูไปด่า ว่าคนตื่นทำเดี๋ยวนี้หันกลับมาใบ้หวยแล้ว กิเลสตัณหาฟาดยับหมดแล้ว เข้าสู่วงการการใบ้หวยมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่ามึงปัญญาอ่อนเนี่ยมึงปัญญาอ่อนของจริงของแท้เลยเนี่ย โอ้โหสมองมึงนี่นะ มันเป็นโรคอะไรกันว่าสันดานใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเนี่ยฮะมันเป็นโรคอะไรกันกูไม่เข้าใจ
อาจารย์คะไหนๆก็ให้ถูกมาแล้วสองงวดขออีกงวดหนึ่งได้ไหมคะ
มีบ้านขายบ้านมีรถมีรถขายรถลงทุนในงวดนี้ให้หมด อ่าจะได้ชิบหายไวป่วงกันไปให้หมดนี่แหละ จะได้เลิกเล่นกันสักที เจ็ดแปด
อาจารย์ขาแฟนหายไปห้าวันไม่ตอบแชทเลยค่ะ
ห้าวันห้าวันเขาไม่เรียกว่าแฟนแล้ว ห้าวันไม่ตอบแชทมึงเลยไม่ได้เรียกว่าแฟนเขาเรียกว่าคนอื่นแล้วจ้ามึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอผ่านไปห้าวัน มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเขาไม่คุยกับมึงไม่ตอบแชทมึงถึงห้าวัน มีอยู่สองอย่างคือตายกับอีกอย่างหนึ่งคือเขาเลิกกับมึงไปแล้วมึงยังไม่รู้ตัวอีกยังไม่สำเนียกตัวเองอีก สมควร
อาจารย์ขาถ้าเอารถไปให้อาจารย์เจิมนัดได้ที่ไหนคะ
ที่บ้านกูนี่แหละนัดได้เลย
ว้าว
แต่รถมึงจะกลับไปไม่สภาพดีนะคนอื่นเนี่ยเขาใช้แป้งกระแจะในการเจิมกูกระโถนนะรถบุบอย่าฟ้องร้องกูนะกูบอกก่อนนะถ้าให้กูเจิมกล้ามาไหมล่ะ กล้าหรือเปล่ากล้ากล้าหน่อยนะเอารถมึงมาให้กูเจิมเดี๋ยวกูเจิมให้ กูรับประกันได้รถมึงเนี่ยจะมีรอยเจิมไปตลอดชีวิตยกเว้นมึงเข้าไปเคลมที่อู่นะ ถึงจะหายเอาไหมล่ะลองดู สีรถมึงกับสีกระโถนกูจะติดใครมาดูกันแต่กูว่าสีรถมึงเนี่ยติดกระโถนกูแน่กูรับประกันได้ เอาไหมล่ะมาสิเดี๋ยวกูเจิมให้กูไม่คิดตังค์ด้วยกูคิดฟรี
อาจารย์ขาทำยังไงให้ผัวเลิกบ่นเรื่องซื้อเสื้อผ้าคะ
มึงก็เลิกซื้อเสื้อผ้าสิ ที่มีเนี่ยจะถมตัวตายอยู่แล้วมึงเอาไปใส่ตอนตายหรือไงฮะ มึงเก็บไปเรื่องตอนตายหรือจะใส่วันไหนวันสวดสวดวันที่เจ็ดชุดหนึ่งสวดวันที่สองชุดหนึ่งสวดวันที่สามชุดหนึ่งเหรอ มึงจะสวดกี่วัน ฮะ
อาจารย์คะถ้าเราเป็นประจำเดือนคนสมัยโบราณบอกว่าถ้าเรารดน้ำต้นไม้ต้นไม้จะตายจริงไหมคะ
โอ้ยก็ปล่อยให้ต้นไม้ตายไปแค่นั้นแหละประจำเดือนกี่วันล่ะแล้วถ้าหน้าแล้งล่ะมึงเป็นประจำเดือนประจำเดือนก็เป็นกันกี่วันวะ เจ็ดวันเหรอ หรือสิบวันหรือกี่วันมึงว่าเจ็ดวันต้นไม้รอได้ไหมล่ะ อ่าถ้ามึงรอได้ก็ปล่อยไปกูว่าไม่ต้องรอเป็นประจำเดือนหรอกถ้ามึงไม่รดน้ำเจ็ดวันเนี่ยยังไงก็ต้นไม้ก็ตายไม่ต้องรอเป็นประจำเดือนก็ได้ ตายเถอะกูว่า ไม่ต้องปลูกหรอกกูว่าง่ายสุดไม่ต้องปลูกต้นไม้ มึงเป็นประจำเดือนไปเถอะ ถ้ามึงจะเชื่อเรื่องพวกนี้นะมึงเป็นประจำเดือนไปเลยในบ้านมึงไม่ต้องปลูกนะไม่ต้องปลูกต้นไม้เทคอนกรีตรอบบ้านเลย จบ มึงอยากรู้มึงก็รดน้ำต้นไม้ดูสิมันจะตายไหมคือทำตัวเป็นเทพเจ้านะเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยสามารถชี้เป็นชี้ตายต้นไม้ได้เลยว่างั้นเถอะมึงเป็นเมนนะมึงไม่ใช่ผู้วิเศษกูบอกก่อน มึงเป็นเมน เข้าใจไหมเออมึงไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่มึงจะสามารถทำให้ต้นไม้ตายได้มึงเป็นเมนจ้าเออ มีสติ
อาจารย์คะที่เขาบอกว่าถ้าเราเข้าไปนอนในโลงศพแล้วเราจะแก้กรรมได้จริงหรือเปล่าคะ
แก้สมองมึงก่อนก่อนแก้กรรม นอนในโลงศพจะมาแก้กรรมเรื่องอะไรอย่างนี้คนตายมันก็แก้กรรมสิ ไม่ต้องรับผลที่เรากระทำหรอกคนตายนอนในโลงศพมึงตายหรือยังล่ะมึงก็ยังไม่ตายไปนอนทำหาอะไรในโลงศพ
อาจารย์ขาการที่เราผ่านผู้ชายมานักต่อนักถือว่าเราชดใช้กรรมกับพวกผู้ชายในชาติที่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ป่ะนั่นเขาเรียกสันดานเรียกสันดาน โลกสันดาน มึงจ้ะ เออไม่ใช่ว่ามึงชดใช้กรรมแหมผ่านผู้ชายมามากเท่ากับชดใช้กรรมจากชาติที่แล้ว เออ จะชดใช้หาอะไรมึงเป็นความมักมากมากมากของมึงเองอ่ะมันจะมาผ่านผู้ชายหาอะไรเยอะแยะ มึงไม่มักมากมึงจะผ่านเหรอก็เพราะมึงมักมากมาเลยผ่านมามากมายมหาศาลนี่ไง ก็มึงไปอ้ายเขาเองมึงจะโทษใครก็โทษตัวเองอ่ะ มึงไม่อ้ายเขาก็ได้นี่มึงไปอ้ายเขาทำไมล่ะ แม้โทษว่าใช้กรรม มึงมีสันดานที่พยายามจะหาเหตุหาผลในการออกจากกิเลสตัณหาตัวเองให้ได้นะ หาทางปลอบใจสุดๆมันไม่ได้หนักหัวกระบาลใครนี่มึงจะไปสนใจทำไมล่ะแต่มึงอย่าไปมีความเห็นผิดไงว่าเพราะมึงใช้กรรมจากผู้ชายมามึงเคยไปทำเขามาหรือเปล่าการจะมีมาเยอะไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาการจะผ่านสมรภูมิรบมาก็ไม่ใช่ปัญหาอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นก็แล้วกัน
อาจารย์คะเขาบอกว่าถ้าเห็นงูแล้วจะทำให้เราโชคดีจริงไหมคะ
ก็ก้มไหว้มันสิก้มกราบมันสิ ถ้ามันสามารถช่วยมึงโชคดีได้กราบมาเลยกราบงูแหละแล้วก็ยืนให้มันฉกหอยฉกหางมึง จะได้โชคดีไงโชคดียิ่งขึ้นไงแค่เห็นเฉยๆมันไม่โชคดีเท่าไหร่หรอกมึงต้องเอาหางให้มันฉกด้วย จะได้โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปไง เออมึงแค่เห็นมันไม่ถึงเนื้อถึงตัวมึงต้องให้มันถึงหอยถึงหางด้วย กูรับประกันได้โชคดีไม่ใช่ดีอย่างเดียวโชคเลือดด้วย
อาจารย์คะหนูฝันเห็นงูค่ะและเป็นงูจงอางโบราณบอกว่าถ้าฝันแบบนี้จะเจอเนื้อคู่จริงหรือเปล่าคะ
มึงฝันมากี่ครั้งแล้ว นับไม่ถ้วนมีหรือยัง ยังไม่มีเออไม่มีต่อไปถ้ามึงยังยังมึงยังเชื่อว่าฝันเห็นงูแล้วมีเนื้อคู่ชาตินี้ทั้งชาติมึงไม่มีวันมีเนื้อคู่กูจะบอกให้ โสดไปยันตาย ไปหาผัวเป็นไปหางูเป็นผัวง่ายสุดกูว่า ถ้ามึงจะหมกมุ่นอยู่กับงูขนาดนี้นะไปหางูมาเป็นผัว เมื่อก่อนมันจะมีหนังเรื่องนึงเรียกว่างูเกงกองอะนะที่มีผัวเป็นงูอะนั่นแหละ มึงไปดูเรื่องนั้นนะไปดูเยอะๆหมกมุ่นอยู่กับงู เราไม่ทำหาอะไรตามหาแต่งู อยู่แต่กับงู นั่นแหละ อาการเดียวกันมึงไปพิมพ์นะกูว่าน่ายังมีอยู่แหละใน YouTube น่าจะมีงูเกงกอง แล้วมึงลองดูนั่นแหละหมกมุ่นแต่งู อะไรอีกหน่อยได้ผัวเป็นงู พอกัน
ธรรมะคืออะไรอีชึก กูก็บอกมึงไปหลายครั้งแล้ว
นะ
อาจารย์เคาะทำไมคะ
ขอให้มึงถาม กูยังเมตตามึงนะกูจะใช้คำว่าขอให้มึงถาม ถ้าอีกนิดเดียวเนี่ยกูจะใช้คำว่าเคาะให้หมาถาม อีกนิดเดียวแต่กูยังไม่ได้พูดนะ กูยังไม่ได้พูดว่าเคาะให้หมาถามกูบอกว่าอีกนิดเดียวกูจะพูดว่าเคาะให้หมาถามนั่นหมายความว่ากูยังไม่ได้พูดอีกนิดเดียวจะพูด กูเลยพูดแค่ว่าเคาะให้มึงถาม นะ
อาจารย์เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ไม่ต้องสารแหน่จ้ากูจะเกิดวันไหนก็เรื่องของกูจ้า
อาจารย์เกิดวันที่ อาจารย์คะทำไมอาจารย์ใช้คำว่าเอาล่ะคะ มันหยาบใช้ไม่ได้นะคะ
แหมเอากันใช้ไม่ได้ทำไมต้องพูดคำว่าเอากันด้วยหยาบแหมมึงนี่มันผู้ดีอังกฤษจริงๆเนาะ โอ้ยรับไม่ได้ใช้คำว่าเอารับไม่ได้ ร้องกรี๊ด ทำไมอาจารย์ใช้คำว่าเอาเอาไม่ได้นะมันหยาบ
ให้ใช้คำว่าเยเยมาลุกุ
ให้ใช้คำว่าเยเย่มารุโกะเออเอาแล้วตามมึงเลยจะจะใช้คำว่าอะไรเอาเลยเอาตามที่มึงพอใจ กูจะใช้คำว่าเอานี่แหละที่กูพูดคำว่าเอา หยาบยังไงวะกูเกิดมากูไม่เคยเจอใครดัดจริตเท่านี้ แต่จริตจริงๆหน้ามากเลยว่าหน้ามันจะผู้ดีตามปากมันไหม กูอยากเห็นหน้ามันมากว่าจะผู้ดีขนาดไหนมึงส่งรูปมึงให้กูดูหน่อยสิหรือมึงแบบมึงสามารถมาหากูได้ไหม กูอยากเห็นหน้ามึงมากเลยว่าจะผู้ดีขนาดไหนกูอยากเจอตัวเป็นๆมึงอ่ะ เดี๋ยวถ้ามาแล้วสภาพไม่ได้ผู้ดีมานะ เออกระโถนนะกูเคลี้ยงแต่ระยะไกลเลยนะ คำว่าเอาเนี่ยคือหยาบ เศษสังวาสนี่คือเพราะให้ใช้คำว่าเศษเศษสังวาสก็ได้นะแม้กูอยากเจอจริงๆเศษสังวาสกูชอบมากคำนี้เศษ
อาจารย์คะลอยกระทงเราต้องตัดเล็บใส่ลงไปในกระทงด้วยไหมคะ
จะใส่ลงไปทำไมล่ะของสกปรกของมึงอะนะใส่ให้ใครอ่ะท่านบอกขอขมาการพระแม่คงคากูไม่รับอะนะขอเอาเอาเล็บตีนใส่ให้กูเนี่ยนะกูจะรับเพื่อเอามึงจินตนาการเป็นพระแม่คงคา และมึงถวายกระทงมาลอยในน้ำเพื่อขอขมากูมึงว่ากูจะโกรธมึงมากกว่าเดิมหรือกูจะให้อภัยมึงกูถามแค่นี้ตัดเล็บตีนใส่ไม้กูแล้วบางคนเป็นเล็บขบอ่ะ ใส่มาในกระทงเนี่ยนะ ต่อให้เป็นเล็บมือก็เถอะกูก็รับไม่ได้อ่ะมันมีไหมเอ่ออาจารย์ครับวันนี้ผมมาขอขมากรรมอาจารย์ครับผมขอถวายดอกไม้ธูปเทียนครับแล้วเดี๋ยวตัดเล็บใส่ให้อาจารย์นะครับมึงจะเอาให้กูทำอะไรอ่ะเล็บใส่มาเพื่อ โคตรขัดแย้งไม่มีอะไรสอดรับกันเลยแม้แต่ประการเดียวมึงก็ยังเชื่ออีประเพณีอะไรไร้สาระแบบนี้
แม่น้ำคงคาเจ้า
อาจารย์ขาวันหวยออกเขาบอกว่าห้ามบ่นห้ามด่าห้ามยืมตังค์เดี๋ยวจะไม่ถูกหวยจริงหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวจ้าปัญญาอ่อนต่อให้ในวันนั้นมึงไม่มีใครโดนด่ามึงไม่ทำอะไรตามนี้เลยมึงก็ไม่ถูกจ้าถ้ามึงจะไม่ถูก ถ้ามึงจะถูกต่อให้มึงด่าทอต่อว่าใครแค่ไหนก็ตามมึงก็ถูก มันไม่เกี่ยว วัน
อาจารย์ อาจารย์ขางวดนี้หวยออกอะไรคะขอสองตัวได้ไหม
กูมีกระโถนสองใบเอาไหมล่ะนี่เขาเพิ่งเอามาให้กูใบหนึ่งนี่กระโถนสองใบเอาไหม มึงเดี๋ยวมึงจะโดนกระโถนเคลี้ยงทีละใบ เดี๋ยวเคลี้ยงมาแล้วเนี่ยบุบเนี่ยมึงดูนี่ความบุบนี่เขาเคลี้ยงกระบาลกันมาแล้วนะเดี๋ยวกูเคลี้ยงมึงซ้ำอีกทีหนึ่งมาวุ่นวายอยู่กับเรื่องหวยนี่มาไม่ทำหาอะไรอะนะมานั่งขอสองตัวตรงกูมีแต่สองตัวใบเนี่ยเอาไหมล่ะ มีอยู่สองใบเนี่ย วุ่นวายไม่เลิกกับไอ้เรื่องหวยเรื่องหางเนี่ยนะ มึงเนี่ยชีวิตพวกมึงเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกหวยกับหำ วันวันไม่ทำหาอะไรนั่งหาหวยกับนั่งหาหำสองอย่าง และอีกคนถามนี่ผู้หญิงด้วยนะไม่ใช่ผู้ชายนะ หอยกับหำมันวัน หอยกับหวย วุ่นวายจริงๆ